อีกรอบค่ะ <chuckles> อุ๊ยกลัวไมค์จะล้มจังเลย
ล้มไปแล้วค่ะ
มันร่อแร่ร่อแร่มากเลย ปล่อยมันไปนะ
โอเคเดียน่าวันนี้มาร่วมงานเป็นไงบ้างเอ่ย
โอเค ค่ะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับ EyelinkVision นะคะ เขาก็นำแบรนด์ส่องแว่นตาน้องใหม่นะคะ มี Off-White กับ PalmAngels นะคะ วันนี้เดียก็ใส่ PalmAngels เลยตัวนี้ค่ะ ก็รู้สึกว่าค่อนข้างทันสมัยแล้วก็ใส่ง่าย แล้วที่สำคัญเลยนะคะ น้ำหนักเบาค่ะ
แล้วมันเป็นยังไงบ้างเราแบบว่าพอมาเจอจริงๆได้มาจับได้มาอะไรจริงๆเราชอบไหมส่วนตัวชอบใส่แว่นไหม
ก็รู้สึกว่ามีความ แฟชั่นมากๆค่ะ ส่วนตัวก็ชอบใส่แว่นตลอดเลยค่ะ ขับรถก็ใส่ หรือว่าไปเที่ยวทะเล หรือว่าวันไหนที่อากาศแบบแดดแรงๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใส่ตลอดเลย คือแทบจะเป็นอีกชิ้นหนึ่งเลยที่เราต้องติดรถเอาไว้
ก็คือเหมือนเป็นหนึ่งในอวัยวะ
ใช่ๆเพราะจริงๆแดดบ้านเราก็แรงมากเนาะการที่เราแบบพกแว่นไว้ก็เป็นอะไรที่แบบช่วยชีวิตช่วย save ตาเรามากค่ะ
ทีนี้พอใส่แว่นแล้วออร่าคนมีความรักมันก็มาไงพอแว่นอยู่บนหัวเนาะ
โอ๊ย เลยเหรอ
เออถามเรื่องความรักดีกว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ยกับหนุ่มคนนั้น
<chuckles> เลยเหรอ ตอนนี้ก็ จริงๆเหมือนเดิมเลยค่ะก็ เรื่อยๆไม่ได้แบบหวือหวาอะไรอะค่ะก็ยังแบบ ไปได้เรื่อยๆใช่
มีการชวนกันไปเดทมากขึ้นไหมบ่อยมากขึ้นไหมคะช่วงนี้
อืมบ่อยมากขึ้นไหมก็ไม่นะเท่าเดิมเลยค่ะก็เป็นเหมือนการใช้ชีวิตประจำวันแบบวันที่ว่างก็เจอกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้บ่อยไม่ได้ทุกวัน
ค่ะหนึ่งสัปดาห์เราเจอกันกี่วัน แบบมีนับบ้างไหม
1 สัปดาห์เจอกันกี่วันคิดว่ามี2วัน2วัน3วันก็ไม่เยอะเนาะธรรมดา <chuckles>
เขาเข้าใจเราไหมว่าแบบงานเราเยอะอะไรเงี้ย
เข้าใจมากค่ะเข้าใจมากเขาก็ไม่เคยเรียกร้องอะไรนะคะเขาก็รู้สึกว่ากำลังดีแล้วเพราะว่าต่างคนจะได้มีเวลาส่วนตัวของกันและกันด้วยอะค่ะ
ก็คือเวลาว่างก็หาพยายามหาเวลามาเจอกัน
ใช่ถ้าว่างก็กินข้าวกันไปเดินเล่นกันคือเหมือนคู่ทั่วไปปกติเลยอะค่ะ
เว้นระยะให้ได้คิดถึงกัน อย่างเงี้ย
ใช่ๆๆให้ห่างกันบ้างจะได้มีความคิดถึงกันบ้างเดี๋ยวอยู่ใกล้กันเกินไปจะไม่คิดถึงแล้วนะ
เอ
เออ
<chuckles>
อ
เขามีทำเซอร์ไพรส์อะไรให้เราบ่อยไหมคะ
ไม่บ่อยนะคะแล้วแต่โอกาสเป็นโอกาสเป็นวันสำคัญไปมากกว่าค่ะแต่ว่าไม่ได้แบบเซอร์ไพรส์อะไรแบบตลอดอืม
เราชอบไหมอยากให้เขาเซอร์ไพรส์ไหม
<chuckles> ชอบไหมเหรอก็จริงๆ ก็ได้หมดอะเออแล้วแต่เลยจะเซอร์ไพรส์อะไรก็ได้แต่ก็ให้มันถูกกาลเทศะก็พอแค่นั้นเลย
เออ เนาะ
ใช่ค่ะ
ก็รวมๆก็คือตอนนี้ happy ดี
happy ค่ะราบรื่นไม่มีอะไรน่ากังวลค่ะทั้ง
สุกงอมหรือยังเนี่ยจะสุกงอมจะพร้อมหรือยัง
โอ๊ยเป็นเรื่องที่ตอบยากมากเลยค่ะก็ยังอยากจะดูใจกันไปเรื่อยๆอยู่นะคะก็ยังไม่รีบด้วยค่ะแล้วก็ทำงานด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะมีเปิดกล้องละครอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะยุ่งก็อยากจะเต็มที่กับงานก่อนก็รู้สึกเป็นวัยที่แบบกำลังทำงานได้ดีด้วยอะค่ะณตอนนี้นะก็ยังไม่อยากรีบอะไร
ค่ะ แต่เรามีเห็นภาพบ้างไหมคะเดียน่าว่าแบบ
เห็นภาพ <chuckles>
ภาพตัวเองเดินเข้าประตูวิวาห์อะไรเงี้ยมีบ้างปะ
ก็มีแหละก็น่าจะเป็นผู้หญิงทุกคนที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยวันหนึ่งเราน่าจะได้แต่งงานไหมนะแต่ว่าเดียไม่ได้แบบกำหนดกะเกณฑ์หรือว่าตั้งเป้าหมายอะไรไว้แบบชัดเจนขนาดนั้นถ้ามันถึงเวลาจริงๆเดี๋ยวก็ถึงเองเราไม่ได้แบบเร่งรีบอะไรค่ะก็ปล่อยให้มันเป็นไปเรื่อยๆ
ค่ะ
พูดถึงงานละครหน่อยเนี่ยรู้สึกไงกับละครที่เพิ่งจบไปเพราะว่าเราก็ชิมลางนัก
วิมานสีทองใช่ไหมคะ
เออนักแสดงอิสระครั้งแรก
ตอนแรกก็แบบค่อนข้างกังวลเหมือนกันว่าเอ๊ะจะเป็นแนวที่คนจะยังดูกันอยู่ไหมเพราะว่าก็ค่อนข้างแรงแล้วก็ยังเป็นเรื่องแบบของการชอบผู้ชายคนเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า ก็ค่อนข้างตกใจเพราะว่าวันเรตติงวันสุดท้ายวันที่จบค่อนข้างดีมากได้แบบ3.3ก็รู้สึกว่าขอบคุณทุกคนที่ยังดูเพราะว่าบางทีมันมีเหตุผลบ้างไม่มีเหตุผลบ้างคนว่าบทก็เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นประสบการณ์ค่ะแล้วก็ได้เรียนรู้แล้วก็เหมือนเป็นคล้ายๆแบบสำรวจผู้ชมด้วยแหละค่ะว่าตอนนี้เขาชอบแนวไหนกันแล้วที่เขาแบบวิจารณ์กันมาแล้วก็เอาไปปรับแก้รวมถึงตัวเราเองด้วยอะค่ะ
มีกระแสถึงขั้นแบบว่าอินมากถึงขั้นแบบ ก็คืออินกับละครเรื่องนี้มากกับบทบาท
ส่วนใหญ่เดียจะไม่ค่อยโดนเพราะว่าด้วยความที่ตัวละครที่เดียเล่นน่ะคือตัว2คนกลางอะเป็นคนที่แบบฉลาดที่สุดแล้วก็รู้ทันพระเอกมากที่สุดไงก็เลยไม่ค่อยโดนด่ามากแต่ว่าน้องเล็กกับพี่ใหญ่อย่างเงี้ยก็คือจะแบบเหมือนคนโดนเล่นของอะคือผู้ชายพูดอะไรมาก็เชื่อหมดก็จะมีคนที่อินเยอะใน
ค่ะ
Twitter ใน X อะนะคะก็ไปอ่านก็สนุกดีค่ะก็รู้สึกว่าเออดีจังเลยที่เขาอินเพราะว่าพวกเราคงจะเล่นกันสมบทบาทจริงๆเขาถึงอินขนาดนี้เงี้ยค่ะก็เป็นเรื่องที่ดีถ้าคนอินนะคะ
เห็นว่าตอนจบมี
อืม
drama ด้วยค่ะเดียน่าขาแบบว่า
อ๋อ
มีแบบแรงเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า
อ๋อใชๆ
มันเกิ่นแบบเกินที่จะ ซึมซับเกินที่จะได้รับชมอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกไงบ้างกับ
เออ
drama นี้
เข้าใจค่ะ
อืม
เดียเองก็รู้สึกว่าก็แรงจริงแหละเออมันก็แรงจริงๆก็ถือว่า เหมือนทุกฝ่ายก็จะได้ช่วยกันแบบเอาไปพัฒนาบทละครกันด้วยค่ะว่าเฮ้ยเราก็รับฟังของความคิดเห็นของผู้ชมนะว่าถ้าเขาวิจารณ์มาอย่างงี้ก็เรื่องหน้าหรือว่าบทต่อๆไปเราก็จะพยายามเขียนให้มัน make sense ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราก็เข้าใจว่ามันก็แรงจริงๆคือผู้ชมเขาก็คงไม่อยากให้คนทางบ้านมาดูแล้วแบบอุ๊ยทำตามหรือเกิดพฤติกรรมเลียนแบบหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เข้าใจทุกฝ่ายเลยอะค่ะ
ส่วนตัวเราชอบเหมือนกันแบบได้เล่นละครแรงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชอบไหมคะเอาจริงๆนะตอนแรกไม่ได้คิดว่ามันจะแรงขนาดนี้ตอนที่รับอะค่ะเพราะว่าบทยังมาไม่หมดมันก็ค่อยๆแรงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็ เป็นประสบการณ์ใหม่แล้วกันค่ะก็เป็นอะไรที่เราได้ลองอะไรใหม่ๆก็รู้แล้วว่าโอเคแนวนี้จะเป็นอย่างงี้นะ เออประมาณนั้นน่ะค่ะก็ได้ลองเล่นแล้วก็รู้แล้วอืม
ก็คือเราเซอร์ไพรส์มาตลอดเลย
เซอร์ไพรส์ตลอดเรื่องค่ะเหนือพีกยังมีพีกไปเรื่อยๆบท <chuckles> แต่ก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ
<chuckles> แล้วเร็วๆแล้วเร็วๆนี้เราจะได้เห็นบทบาทใหม่ๆของเดียน่าบ้างไหมคะ
มีค่ะแต่ว่าโอ้โฮเพิ่งจะเริ่มถ่ายเองอะค่ะก็น่าจะไม่น่าจะต้องปีหน้าแน่เลยอะปีนี้ก็อาจจะแบบหายจากจอไปนิดหนึ่งค่ะหรือว่าอาจจะมีรับแบบซีรีส์สั้นๆอย่างเงี้ยค่ะก็มีโอกาสกำลังดูบทกันอยู่ถ้าแบบสั้นๆก็ถ่ายสัก2-3เดือนก็ไม่แน่อาจจะ
อืม
on ทันปีนี้ค่ะก็รอลุ้นกันค่ะกำลังพิจารณาอยู่
ในฐานะที่เราแบบว่าเป็นนักแสดงอิสระแล้วเนาะเราอันนี้แบบว่าเป็นปัญหาไหมว่าที่เราจะเลือกรับบทรับงานมากขึ้นแล้วเอาเวลาไปโฟกัสกับผู้จัดอะไรเงี้ย
ค่ะ อ๋อ อุ๊ย ไม่ค่ะ เอาจริงๆนะเดียไม่ได้คิดว่าจะเป็นผู้จัดเต็มตัวอะไรเลยค่ะ ก็คือจริงๆอันนั้นแค่แบบไปช่วยพี่ธัญญาแบบเล็กๆมากๆค่ะ จริงๆก็ยังเป็นนักแสดงเป็นหลักอยู่ อันนั้นก็เป็นสิ่งที่เราถนัดมากกว่า เพราะว่าการเป็นเบื้องหลังมันยิ่งใหญ่มากอะ มันต้องโฮหลายอย่างมากๆค่ะ ก็ยังไม่ได้พร้อมเต็มตัวขนาดนั้น รู้สึกว่ายังไงนักแสดงก็ยังเป็นอะไรที่เราจับต้องได้ง่ายกว่าอยู่ดี
อืมก็ยืนยันว่างานแสดงก็เป็นงานหลักอยู่
เป็นหลักค่ะ ยังเป็นหลักเหมือนเดิม ยังรับทุกอย่างเหมือนเดิมนะคะ ก็มีคนส่งบทมาเรื่อยๆเลยค่ะ
อืม แต่มันก็จะทำให้เรารับงานที่หลากหลายขึ้นมากใช่เปล่าคะเพราะว่า
ใช่ใช่ค่ะ เราก็สามารถตัดสินใจได้มากขึ้น หลากหลายขึ้น เหมือนกับแนวนี้เรายังไม่เคยเล่น ก็มีคนนึกถึงเรา ก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะ แล้วก็อยากจะรับ อยากจะลองอะไรใหม่ๆค่ะ
อืม
แล้วมีบทไหนที่เราอยากจะเล่นไหมคะ
อืมร้ายเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบอยากเล่นไหม
เห็นพี่เจี๊ยบเล่นร้ายแล้วเหนื่อยแทนพี่เจี๊ยบมากอะที่ต้องเล่นด้วยกัน ก็ร้ายเลยก็เข้าใจได้แต่ว่าอยากให้แบบร้ายแบบมีเหตุผลแบบมีชั้นเชิงแบบไม่ใช่ร้ายแบบอะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยอันนั้นเราก็รู้สึกว่ามันเล่นไปก็โดนด่านึกออกไหมคะมันเป็นตัวละครที่คนไม่ได้รักเราก็อยากจะให้คนดูรู้สึกว่าดูแล้วเข้าใจเหตุผลของตัวร้ายด้วยอย่างเงี้ยค่ะถ้ามีบทอย่างนั้นน่ะก็น่าสนใจมากๆค่ะ
อืม ค่ะโอเค
ฝากผลงานหน่อยค่ะ
ก็ผลงานเหรอคะยังไม่กล้าบอกชื่อเรื่องเพราะว่าเหมือนเขายังมีการปรับเปลี่ยนเรื่องกันอยู่ก็เดี๋ยวฝากรอติดตามนะคะทาง Instagram ก็ได้ค่ะถ้ามีอะไรอัปเดตก็จะอัปเดตเรื่อยๆนะคะขอบคุณมากค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ อินเสิร์ตนะคะ
อ่ะเดี๋ยวนะต้องนี้จ้า